ครับสวัสดีนะครับ ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราวันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม ให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมใจที่จะไปนมัสการพระเจ้า แต่ก่อนอื่นเราจะต้องใช้เวลากับพระองค์ เฝ้าเดี่ยวอยู่กับพระเจ้าในกันดารวิถีบทที่ห้า ข้อหนึ่งนะครับจนกระทั่งถึงข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับหัวข้อนั้นผมตั้งคำว่าความบริสุทธิ์ของค่ายหมายความว่าอย่างไร ค่ายที่พวกอิสราเอลอยู่ เพราะว่าอะไรพระเจ้าสถิตลงมาอยู่กับพวกเขา โดยประทับอยู่ในพระพลา เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเรียกร้องคนชาติอิสราเอลที่ตั้งค่ายล้อมรอบพระพลานั้นนะครับ เขาจะต้อง ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ด้วยเพื่อทำให้ ค่ายนั้นทำไมครับบริสุทธิ์ที่สถิตของพระเจ้าพระยาเวห์บริสุทธิ์ นะครับ เอ่อเพื่อจะไม่ทำให้ ไม่ทำให้ ค่ายซึ่งเราสถิตท่ามกลางนั้นเป็นมลทินโอ้บทเรียนนี้เราได้เห็นในที่นี้ นั่นก็คือ ที่นะครับการถ้าสมาชิกคนหนึ่งคนใดนะ ที่มีหรือเก็บความบาปไว้จะมีผลกระทบต่อทำไมครับ ต่อคริสตจักรโดยภาพรวม นะครับคือทำให้ และอันที่สอง นะครับ ความบาปนั้น ทำไมครับเป็นสิ่งที่พระเจ้า ทรงกำชับ ซึ่งมีผลต่อการทรงที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเรา พระเจ้าทรงสถิตพระเจ้าบริสุทธิ์ และพระองค์สถิตอยู่กับเรา ชีวิตของเราและคริสตจักรของเราจะต้องบริสุทธิ์ด้วย ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เราจะให้พระเจ้าสถิตอยู่ อย่างมากมายสำแดงพระสิริของพระองค์ นะครับ ในคริสตจักรในชีวิตของเราเราจำเป็นต้องบริสุทธิ์ ถ้าเรามาดูนะครับ มีสามสิ่งด้วยกัน ที่พระเจ้าบอกให้จัดการ นะ คือหนึ่งตนเอง ข้อสองตนเองกับพี่น้องและข้อสามเกี่ยวข้องกับสามีภรรยาเรื่องการนอกใจให้มาดูตนเอง สิ่งที่ต้องกำจัดออกหรือย้ายออกไปจากค่ายคือหนึ่งคนที่มีโรคเรื้อนสองมีสิ่งที่มีน้ำไหล นะครับสาม มีสิ่งที่ถูกต้องศพ ให้ย้ายออกไป อะไรคือบทเรียนในที่นี้ครับบทเรียนในที่นี้นั้น ไม่เพียงแต่ พระคัมภีร์ปกป้องเรา หรือชนชาติอิสราเอลจากการโรคติดต่อ ด้วยนะหรือสุขอนามัยเท่านั้นแต่มีบทเรียนฝ่ายวิญญาณนั่นก็คือ เมื่อมีความผิดบาปหรือมีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง เราจะต้องนำออกไป จากชีวิตของเรา ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องซึ่งเป็นบาปในคริสตจักรหรือในชีวิตของเรา เราจะต้องย้าย สิ่งนั้นออกไป นะเพื่อพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ ประการที่สองครับตนเองกับพี่น้องครับ ทำบาปต่อกันอันเป็นการกระทำผิดต่อพระยาเวห์ เมื่อเราทำผิดพี่น้องอย่างเช่นขโมยพูดโกหก นะครับ หลอกลวง นะทำร้าย นะครับและอื่นๆอีก พระคัมภีร์บอกให้พวกเราเนี่ยรู้ว่านั่นเป็นการทำผิดต่อพี่น้องและเป็นทำผิดต่อพระเจ้า เมื่อเราทำผิดต่อพี่น้องนะครับ ไม่ใช่หมายถึงเราผิดกับพี่น้องเท่านั้น แต่เป็นความผิดบาปต่อพระเจ้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราทำผิดต่อพี่น้องมีผลต่อความสัมพันธ์กับพี่น้อง ไม่ดียังส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อพระเจ้านะครับให้เราตระหนักในข้อนี้ สองจุดหนึ่ง ครับให้สารภาพ สองจุดสอง ให้ชดใช้และเพิ่มอีกหนึ่งในห้า สองจุดสาม ให้ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาป นะครับเราดีเราเรียนรู้ในที่นี้นะพระเจ้าเนี่ยเปิดช่องทางให้กับคนที่ทำผิดแล้วสำนึก ที่จะกลับใจสารภาพบาป โดยเฉพาะในปัจจุบันแล้วเราจะได้เห็นว่า ในยุคพระคุณในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้านะครับพระเจ้าตรัสเตรียมโลหิตของพระเยซูที่จะล้างบาปของเรา เมื่อเราทุกครั้งที่สำนึกผิดและทำบาปนะครับ ข้อคิดอีกข้อหนึ่งเมื่อทำบาปแล้วจะต้องมีการชดใช้และเพิ่ม เราเห็นว่าเมื่อเราทำบาปเราจะต้องคืน เวลาเราทำบาปนั้นไม่ใช่หมายถึงเราจะหยุด แล้วเจ้ากันไปผ่านกันไป ไม่ใช่นะครับเราต้องหยุดเราต้องเลิก เราต้องชดใช้สิ่งที่เราได้ทำผิดกับพี่น้องของเราและในที่นี้พูดบอกว่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งในห้าด้วย จ่ายมากกว่าสิ่งที่คุณได้ทำ นะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับเมื่อเราสารภาพแล้วหมายถึงว่าเราต้องหันหลังให้กับความบาปหรือหยุดที่จะทำบาปด้วย นะครับกลับไปแก้ไขสิ่งที่คุณทำผิดพลาด นะครับกลับไปคืนดีกับพี่น้องกลับไปชดใช้สิ่งที่คุณได้ทำไมครับได้เอามาจากพี่น้อง และสุดท้าย สองจุดสาม ให้ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาป ก็เป็นภาพเล็งถึง นะครับพระเยซูที่เป็น นะครับสัตว์ที่ตายแทน เพื่อลบล้างความบาปของพวกเรา นะครับเหมือนเมื่อทำผิดบาป จะต้องมีการหลั่งโลหิตหรือ การสูญเสียชีวิตเป็นภาพเล็งถึงพระเยซู ที่จะมาตายรับโทษบาปแทนเรา ในข้อที่สามน่าสนใจมากสามีภรรยานอกใจ นะครับแล้วสามีก็ ทำไมครับ ปรากฏว่าการนอกใจนี้เกิดขึ้นเป็นข้อสงสัย เป็นคดีที่ยังไม่ได้สรุปว่าเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับเราอ่านในบริบท เป็นเพียงการสงสัย นะฮะ แล้วปรากฏว่าไม่มีหลักฐาน นะครับ ในสิ่งที่พิสูจน์ได้หรือไม่ นะครับใน สามจุดนะครับหนึ่ง แล้วใน สามจุดสอง เนี่ย มนุษย์เนี่ยอาจจะปิดบังแต่พระเจ้าจะเป็นผู้ที่เปิดเผยมีอยู่สองสิ่งที่พระเจ้าจะเปิดเผยนั่นก็คือ พระคัมภีร์ใช้คำว่า วิญญาณแห่งความหึงหวง นะครับ ที่อยู่ในตัวของสามี นะก็อาจจะเกิดความหึงหวงขึ้นมา ในใจในวิญญาณจิตของเขาว่าสงสัยภรรยาทำผิดหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ทำผิดนะครับ นั้น ใช้ นะครับมนุษย์ เป็นการทำไมครับ ตัดสินก่อนแต่ยะยังยังไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ได้ลงตัดสินแน่นอนว่าผิด แต่ว่าพระเจ้าใช้เปิดเผยผ่านทางปุโรหิตครับ ปุโรหิตเนี่ยจะทำพิธีมีพิธีนะครับทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำสัญญาปฏิญาณโดยให้ภรรยาพูดนะครับการปฏิญาณเหล่านี้ อะไรคือบทเรียนครับที่พระเจ้าบอกกับพวกเราในที่นี้นะครับ บทเรียนนะครับผมเอง นำให้เราคิด สองสาม ข้อหนึ่งคือ มนุษย์เราปิดบังความบาป ได้ครับ ไม่มีคนเห็นในสิ่งที่เราทำแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่เปิดเผย นะครับมีหลายคนที่ปิดบังความผิดที่ตัวเองทำ แต่วันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะเปิดเผยประการที่สองครับ พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่งความหึงหวง เราจำได้ไหมครับบัญญัติสิบประการอย่ามีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราจะทำรูปเคารพสำหรับตน พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่หึงหวง พระองค์นั้นเป็นพระวิญญาณ ที่หึงหวงเมื่อเห็นบุตรของพระองค์ไปคบชู้ คบชู้นี่หมายถึงการไปมีพระอื่น นะครับอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกสะท้อนให้เห็นถึงพระทัยของพระเจ้าที่ ทรงรักห่วงใยเรา นะครับ แล้ว ข้อคิดนี้ผมเองอยากจะฝากไว้ให้พวกเราและเป็นคำถามให้กับพวกเราทำไมพระเจ้าจึงบอกผู้ชาย นะครับที่มีวิญญาณของความหึงหวง แล้วทำไมครับ สงสัยในตัวภรรยาทำไมไม่ได้พูดถึง ภรรยาที่สงสัยในตัวของผู้ชาย แล้วให้ผู้ชายสามีมาทำการสาบาน แต่ทำไมพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของทางด้านเฉพาะ ภรรยาเท่านั้น ให้พวกเราคิดและหาคำตอบนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์วันนี้